ตลาดอีกแห่งนะครับที่เป็นพื้นที่ขายตรงจากชาวบ้านเจ้าของสินค้าเหมือนกันนะครับเอามาให้คุณผู้ชมได้ไปอุดหนุนกันนะครับที่ตลาดเกษตรกรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขายแล้วก็ลูกค้าด้วยครับแม้ว่าจะเพิ่งเปิดแค่สัปดาห์ละครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยครับ เกษตรกรที่จะเอาสินค้ามาวางขายที่นี่ได้ครับต้องเป็นเกษตรกรที่อยู่ในอำเภอจะนะวิสาหกิจชุมชนหรือว่าในอำเภอจะนะในพื้นที่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่มีการผลิตสินค้าปลอดภัยเป็นของตัวเองเพื่อการันตีให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าซื้อของจากที่นี่ไปครับจะได้รับสินค้าปลอดภัยแน่นอนทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจครับแล้วก็เกษตรกรก็สามารถมีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้นที่สำคัญครับมีกำลังใจในการผลิตเพราะว่ามีตลาดรองรับที่แน่นอนนี่เป็นแนวทางของตลาดเกษตรกรหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเปิดทุกเช้าวันอังคารของสัปดาห์ครับสัปดาห์ละหนเองคุณผู้ชมมีเกษตรกรรวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเอาสินค้าของตัวเองมาวางขายกันนะครับก็กางเต็นท์เอาโต๊ะมาวางขายกันแบบง่ายๆครับพืชผักผลไม้ข้าวสารอาหารปุ๋ยขนมต่างๆที่มาจากวัตถุดิบในพื้นที่อำเภอจะนะครับแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีเกษตรกรหมุนเวียนนำสินค้ามาขายกันสัก 10 ถึง 12 รายครับเพื่อเปิดโอกาสให้ทั่วถึงนะครับมีการบริหารงานโดยคณะกรรมการตลาดที่เป็นเกษตรกรเองด้วยเพื่อสร้างการเรียนรู้สามารถบริหารจัดการตั้งกฎระเบียบข้อบังคับนะครับที่ให้สามารถต่อยอดไปสู่การบริหารจัดการองค์กรโดยมีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอจะนะเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำอยู่ด้วยครับ
คาดว่าปลายเดือนนี้ก็จะมีการให้ผู้ขายรายใหม่อะค่ะเข้ามาจำหน่ายในตลาด ก็คือยอดขายก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจาก หลักๆ ตอนแรกอะลูกค้ากลุ่มลูกค้าก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในอำเภอ เป็นข้าราชการที่ทำงานอยู่ในที่ว่าการอำเภอนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ได้ขยายออกไปในข้างนอก โดยการที่เรามีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การบอกกันปากต่อปากอะค่ะ เพราะว่าเราพยายามจะให้สินค้ามันขายตัวมันเองนะคะ ก็คือลูกค้าก็มีความเชื่อมั่น แล้วก็ตอนนี้ก็ มีลูกค้าจากข้างนอกเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในตลาดเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็คิดว่าปลายเดือนนี้ค่ะ เราก็จะเพิ่มจำนวนเต็นท์เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
และที่นี่ก็จัดโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าด้วยครับอย่างเช่นซื้อ100ได้พันนั่นก็คือซื้อสินค้าในตลาดครบ100 บาทนะครับจะได้รับต้นพันธุ์ต้นไม้1ต้นหรือว่าบางครั้งก็มีการสาธิตการทำสารชีวพันธุ์นะครับเพื่อให้ความรู้กันทั้งผู้ขายแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่สนใจนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อในช่วงแรกที่เมื่อตอนเปิดตลาดตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าในสำนักงานเกษตรในรั้วราชการเองแต่ว่าพอสินค้าเขาเป็นของดีจริงๆนะครับลูกค้าเริ่มบอกกันปากต่อปากลูกค้าภายนอกก็เริ่มแวะเวียนรู้จักเข้ามาอุดหนุนกันเยอะขึ้นนะครับ